เอาละครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้พบกับตัวเกม lordnine ครับสำหรับตัวเกมครับได้ประกาศอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วว่าเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการครับในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ครับและเราก็จะได้เจอกันนะครับผมสำหรับตัวเกมนี้และใครที่ยังไม่ไปจองตัวละครจองชื่อจองเซิร์ฟและก็ลงทะเบียนล่วงหน้าครับอย่าลืมนะครับเพราะว่าของรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับเอาละครับใครที่อยากจะดูว่าสายอาชีพไหนเก่งแบบไหนและมี skill อะไรบ้างในการใช้งานก็อย่าลืมครับเข้าไปดูใน playlist ของผมได้กับ lordnine วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูอีกสายอาชีพหนึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนอาชีพนี่เปลี่ยนได้ง่ายมากโดยจะเปลี่ยนโดยจากการเปลี่ยนอาวุธนั่นเองก็จะเป็นอาชีพนั้นๆเลยและแต่ละอาชีพนะครับก็จะมีทั้งหมดเนี่ยอยู่9อาชีพและจะมีอีก1อาชีพครับที่ไม่ได้ใช้อาวุธเลยนะครับผมโดยจะใช้เป็นมือเปล่าในการฟาร์มหรือใช้ในการต่อสู้ และวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูอาชีพนี้ครับโดยอาชีพนี้เนี่ยจะมีความสามารถในการ support เพื่อนและมี damage ที่จะช่วยให้ตัวเองสามารถโซโล่และไปกับเพื่อนได้ยิ่งดีครับและสายอาชีพนี้จะเก่งแบบไหนวันนี้ครับเรามาดู skill ทั้งหมดเลยจะพาเพื่อนไปดูครับกับสายอาชีพหมัดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปคอนเทนต์กับ lordnine ครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้ 3 ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด3 ก็คือจากเว็บไซต์ เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทครับวันนี้ขอนำเสนอ UG Phone ครับแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มได้แบบง่ายขึ้นครับและสะดวกมากขึ้นเลย UG Phone ครับเป็นแอปพลิเคชันในระบบคลาวด์นั่นเอง มือถือเครื่องหนึ่งครับสามารถช่วยเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนครับถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องปิดมือถือของเราปิดคอมของเราและปิดเน็ตของเราแล้วครับและตัวเกมก็ยังสามารถฟาร์มให้เราได้อยู่เหมือนเดิมขอสรุปก่อนเลยแล้วกันครับก่อนที่เราจะไปดู skill ต่างๆว่ามีความสามารถอะไรครับสำหรับสายอาชีพหมัดอย่างที่บอกครับสายอาชีพหมัดเนี่ยจะมีค่าความสามารถครับใน damage กายภาพและส่วนใหญ่ครับ skill ต่างๆเนี่ยจะมอบในส่วนของ buff พลังโจมตีและความเร็วในการโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมครับว่าทุกๆ skill เนี่ยจะมอบค่าพลังให้กับเพื่อนและก็ตัวเราด้วยครับซึ่งระบบฐานเนี่ยก็อย่างที่บอกครับมันขึ้นอยู่กับกาชาที่เราเปิดมาว่าเราเนี่ยจะได้กาชา tier สูงๆหรือเปล่ายิ่งเราได้ tier สูงๆครับความเร็วในการโจมตีของเรามันก็จะเพิ่มขึ้นครับเรามาดู skill แรกครับ skill แรกเนี่ยจะทำการต่อยเพื่อสร้างค่าความเสียหายออกไปครับก็จะเพิ่มความเร็วในการโจมตีครับเป็นเวลา 12 วินาทีให้กับตัวเองอีกด้วยเรามาดูการปรับแต่งดีกว่าครับอย่างที่บอกครับผมใครที่ยังไม่เคยดูคลิปนะครับที่ผมทำคอนเทนต์กับเกมนี้เข้ามาทุกๆ skill ครับสามารถปรับแต่งได้ตามใจชอบที่ตัวเองเนี่ยต้องการว่าสไตล์ไหนที่ตัวเองเล่นนั่นเองครับอย่างที่บอกครับ skill ที่1เนี่ยสามารถปรับแต่งได้ครับโดยจะมีสีแดงสีฟ้าสีเหลืองและก็สีเขียวนั่นเองครับก็จะมีคละสีไปนะครับซึ่งผมจะ reset cooldown ให้กับเพื่อนดูนะซึ่งสีต่างๆนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าจะมีอยู่ทั้งหมดนะครับ4สีผมจะอธิบายสั้นๆอย่างนี้ครับ1ก็คือจะมอบเจาะเกราะให้กับตัวเองครับมาบวก3หน่วย ทางด้านขวาครับก็จะมอบความเร็วในการเคลื่อนที่ให้กับตัวเองครับ 1% แต่ถ้าเป็นทางด้านซ้ายครับนี่ถ้าเป็นสีฟ้านะครับตรงนี้เนี่ยจะมอบความเร็วในการเคลื่อนที่ 1% และก็ความเร็วในการโจมตี 1%นั่นเองครับแล้วก็ถ้าเป็นสีเหลืองนะครับค่าความสามารถเนี่ยก็คือจะได้รับโล่ครับป้องกันเนี่ยมา 3% ถ้าใครชอบแบบสายโล่นะแล้วก็นะครับผมจะให้ความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับ 1%ถ้าเป็นสีเขียวนะครับก็จะให้ในส่วนของค่าเจาะเกราะครับมาบวก1หน่วยและก็ความเร็วในการโจมตีครับบวกอีก 1%นั่นเองอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับว่าต้องการแบบไหนแต่ถ้าเป็นผมแล้วนะครับผมก็จะแนะนำว่าให้เป็นสีฟ้าก็ได้นะครับสีฟ้าจะได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นแล้วก็ไปบวกในส่วนของสีแดงนะครับซึ่งสีแดงเราสามารถบวกได้นะถ้าแต้ม skill point นะครับประสบการณ์ในการใช้งานของอาวุธตัวเองเนี่ยมันมีค่าประสบการณ์นะครับตรงนี้นะให้เราสังเกตตรงนี้เราก็สามารถเพิ่มสีแดงได้แล้วก็สีฟ้าได้แต่ถ้าเป็นแง่งแบบนี้เราสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งครับสีฟ้าสีเหลืองสีเขียว เรามาดู skill ที่2ครับ skill ที่2เนี่ยอารมณ์ก็จะอารมณ์แบบว่าหมัดขวา จะทำการต่อยหมัดขวาเราไปดูครับ Slow motion อืมตรงนี้ก็จะแรงหน่อยนะครับ สำหรับหมัดนี้นะครับผมมีค่าความสามารถก็คือว่าจะทำการนะครับสร้างค่าความเสียหายและลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของฝ่ายศัตรูด้วยถามว่ามันใช้ใน PVE ได้ไหมก็ได้นะแต่ว่ามันไม่เหมาะกับ 100% นะครับถ้าเอาไปใช้ PVP เนี่ยโอ้โฮจะเหมาะมากๆนะครับเรามาดูครับตรงนี้นะครับผมก็จะสามารถแบ่งเป็นสีได้เลยนะครับก็จะมีสีแดงฟ้า เหลืองเขียวนะครับสรุปง่ายๆสีแดงก็อารมณ์เดียวกันครับมอบเจาะเกราะให้มา3หน่วยแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่1%ถ้าเป็นสีฟ้าครับอารมณ์ก็คือว่าจะสร้างค่าความเสียหายครับทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลง5%นะครับและถ้าเรามีค่า luck นะครับหรือค่า status หลักที่เรา build ขึ้นมา luck ถึง10นะครับก็จะสามารถครับมีโอกาส10%เนี่ยทำให้ศัตรูเนี่ยติด stun ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีในส่วนของการทำ PVP และยังไม่พอครับถ้ารักของเรานะครับ20หน่วยหรือ30หน่วยครับมันจะขึ้นทุกๆ1วินาทีหรือทำให้ศัตรูนั้น stun นานอีก ต่อวินั่นเองครับผมและถ้าเป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองเนี่ยจะมีค่าความสามารถก็คือจะมอบโล่เหมือนกันเลยนะครับจะมอบโล่ให้เราและยังไม่พอครับยังมอบโล่ให้กับทีมด้วย เริ่มที่จะ support กับเพื่อนแล้วครับในปาร์ตีซึ่งมอบโล่ตรงนี้นะครับโล่ก็คือจะสามารถดูดซับค่าความเสียหายได้500นั่นเองครับผมก็ประมาณนี้นะเป็นระยะเวลา5วิดูดซับค่าความเสียหายก็คือว่าจะเก็บค่าความเสียหายนะครับก็คือหักล้างกับค่าความเสียหายที่ตัวเองได้รับนั่นแหละเอาง่ายๆครับอารมณ์เดียวถ้าเป็นสีเขียวครับสีเขียวเนี่ยจะมีค่าคุณสมบัตินะครับในการเพิ่มพลังโจมตีบวกมา20หน่วยครับผมนี่ตรงนี้เลย20หน่วยเนี่ยยังไม่พอครับยังมอบให้กับเราและก็มอบให้กับทีมด้วยเห็นไหมครับจะ support ให้กับทีมแล้วโดยส่วนของพลังโจมตีถ้าใครชอบตรงนี้ก็มาอัปฝั่งสีเขียวได้เลยและยังไม่พอครับทุกๆ100ของพลังโจมตีครับจะมอบพลังโจมตีให้กับเพื่อนและก็ทีมด้วยนะครับอย่างละ1หน่วยนั่นเองครับสำหรับ skill ที่3ครับจะเป็นการโจมตี3เท่านั่นเองครับเรามาดูเอฟเฟกต์นะครับของ อื้อฮือติด stun ด้วยนะครับทุกคนเอาเรื่องอยู่นะมีติด stun ด้วยติด stun เพราะอะไรครับเรามาดูครับผมการปรับแต่งนะครับมันขึ้นอยู่กับการปรับแต่งนะจะติด stun ไม่ติด stun นะครับผมถ้าเป็นสีแดงนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยจะมอบความเร็วในการโจมตีให้กับเรานะครับ1%นะถ้าฝั่งทางด้านขวาที่เป็นรองเท้าเนี่ยก็คือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่1%ถ้าเป็นสีฟ้านะครับก็คืออารมณ์แบบว่าจะติด stun นั่นแหละนะครับผมถ้าเราอัปสีฟ้าเห็นไหมโอกาสเนี่ยจะ30%นะครับในการโจมตี3เท่าทุกๆท่านะครับในการโจมตีเนี่ยจะมีโอกาส 30%นั่นแหละครับในการทำให้ศัตรูนั้นติด stun นั่นเองแต่ถ้าเป็นสีเหลืองนะครับอารมณ์ก็คือแบบว่าจะทำการตีหมู่นั่นเองครับผมนี่ถ้าใครชอบแบบการโจมตีแบบตีหมู่นะก็มาอัปทางสีเหลืองได้ครับแต่การตีหมู่นะครับก็จะมอบนะครับในส่วนของ debuff ให้กับศัตรูด้วยแต่จะมีโอกาสนะครับ30 35%เนี่ยจะให้โอกาสติด debuff ศัตรูครับโดย debuff เนี่ยที่จะให้ศัตรูไปก็คือจะลดความเร็วในการโจมตี 15% ลดความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับอีก 15%และลดความเร็วร่ายนะครับอีก 15%นั่นเองและยังมีอีกเงื่อนไขนะครับถ้าสมมุติว่า luck ของเราเนี่ยถึง35หน่วยนะครับ ก็จะมีโอกาสนะครับ 60%เนี่ยที่จะทำให้ศัตรูนั้นติด stun ด้วยโอ้โฮอันนี้แจ่มมากๆนะครับผมเอาเรื่องอยู่นะตรงนี้ได้แบบว่าถ้าเราจะอัปนะถ้าเรามาสาย luck เนี่ยแนะนำว่าให้เราอัปมาสีเหลืองนะครับถ้าสมมุติว่าเราอัปค่า status เนาะบางคนเนี่ยอาจจะใส่ Strength นะครับแล้วก็ balance กับ luck ด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาค่าตรงนี้ต่อมาถ้าเป็น skill ที่4ครับเรามาดู skill ที่4นะ skill ที่4เนี่ยจะเหมือนแบบรูปกอดคอนะครับเรามากดดูนะ ตรงนี้เนี่ยก็อารมณ์แบบว่าเพิ่ม buff นั่นแหละนะครับผมเป็นการชาร์จพลังแล้วก็เพิ่ม buff อะไรบ้างครับเรามาดูนะตรงนี้เนี่ยก็จะมีโอ้โฮหลายแง่งเลยนะครับทุกคนหลายแง่งเลยก็จะมีสีแดงนะครับสีแดงเนี่ยอารมณ์ก็คือเจาะเกราะนั่นแหละนะครับ3หน่วยแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ1%จะอารมณ์คล้ายๆกันเลยถ้าเป็นสีฟ้านะครับก็คือจะสร้างค่าความเสียหาย เพิ่มขึ้นนะครับ10%เอาง่ายๆเลยแต่ถ้าเป็นสีเหลืองอย่างงี้ครับจะเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่80หน่วยนะครับโอ้อันนี้ถือว่าเยอะนะถ้าเรามาทางด้านสีเหลืองนะครับฟ้าเหลืองมาแบบนี้นะฝั่งทางด้านสีเขียวเนี่ยมันจะมี3แง่งใช่ไหมอารมณ์ง่ายๆครับก็คือการ combo ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยถ้าเราใช้ร่วมนะครับกับ skill นะครับที่เขาเขียนไว้ตามข้อกำหนดเนี่ยมันจะทำการเพิ่ม damage ให้กับตัวเรานะครับนานขึ้นสูงสุด30วินะครับ ตั้งแต่ค่า status เริ่มแรกถ้าเราสมมุติว่าเราไม่ได้อัปฝั่งด้านนี้มันจะกลายเป็น15วินะครับแต่ถ้าเรามาอัปฝั่งทางด้านสีเขียวเนี่ยและใช้ combo นะครับกับ skill บาง skill ที่ตามเงื่อนไขนะครับทั้ง3สีเลยอารมณ์จะคล้ายๆกันแต่จะแตกต่างกันแค่ว่าจะใช้ combo กับ skill ไหนมากกว่านะครับนี่เรามาดู skill ที่5ครับความมันเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ skill ที่5ขึ้นมาเพราะว่า skill ต่างๆเนี่ยจะเริ่มมอบให้กับเพื่อนแล้วครับจะเป็นการ support แบบจ๋าๆแล้ว เรามาดู skill ที่5กันก่อนแล้วกันครับซึ่ง skill ที่5เนี่ยมีค่าความสามารถก็คือว่า จะให้นะครับผมจะเพิ่มพลังโจมตีนะครับบวกมา10หน่วยนะครับตรงนี้นะให้กับเราและก็เพื่อนด้วยนะครับผมนี่ตรงนี้เนี่ยก็จะเริ่มแบบว่าให้ทั้งปาร์ตี้แล้วนะครับเพิ่มพลังโจมตีมา10หน่วยและเรายังก็สามารถนะครับไปปรับแต่งอะไรได้บ้างเรามาดูครับการปรับแต่งเนี่ยง่ายๆเลยครับผมก็จะแบ่งตามสีเลยถ้าเป็นสีฟ้านะครับก็คือจะให้นะครับทุกๆพลังโจมตี100หน่วยจะเพิ่ม damage ให้กับเราและก็เพื่อนร่วมทีมอย่างละ1หน่วยนั่นเองครับผมถ้าเป็นสีเหลืองง่ายๆครับอารมณ์ก็คือว่าจะทำการนะครับมอบโล่ดูดซับค่าความเสียหาย 15% ครับ 15% นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะแล้วก็มอบให้กับเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็มอบให้กับทีมถ้าเราสมมุติว่าเราจะเอาลงในส่วนของการลง dungeon นะครับผมแนะนำว่าให้เราอัปมาทางสีเหลืองจัดเซตดีๆนะครับทั้งหมดเนี่ยเราสามารถจัดได้3เซต ถ้าเราจัดเซตดีๆนะครับเวลาลงดันเราก็เล่นสีเหลืองนะเพื่อมอบโล่ดูดซับให้กับเพื่อนๆครับ 15% นั่นเองนะ เรามาดู skill ต่อมาครับก็คือ skill ที่6 skill ที่6เนี่ยค่าความสามารถครับก็คืออารมณ์เพิ่ม buff เลยนะครับ buff ให้กับเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมด้วยมีอะไรบ้างครับการเพิ่ม buff ความเร็วในการโจมตีครับถ้าใครอยากจะได้พลัง ถ้าใครอยากได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้นให้มาตี้กับหมัดนะครับผมอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะถ้าเกมเปิดจริงนะครับต้องมีสักสายอาชีพแหละเล่นหมัดนะครับผมแล้วก็มาเข้าตี้ได้เราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างครับสำหรับความเร็วในการโจมตี ความเร็วในการโจมตีที่เพิ่มขึ้นมาครับ1ก็คือนะครับเราจะได้ตรงนี้อีก 1% นะครับก็คือสีแดง2ก็คือนะครับถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยอารมณ์ก็คือว่าจะทำการเพิ่มความเร็วในการโจมตีมา 1% และยังไม่พอครับยังมีโอกาส 2% เนี่ยในการดูดเลือดศัตรู ใน5วินาทีให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยอันนี้ก็จะ มันน้อยอะนะ ถ้าพูดถึงว่ามันดูดอะมันดูดได้แต่ว่ามันดูดน้อยมากนะครับ2วินาทีเองผมมองว่ามันไม่ค่อยจะเห็นผลเท่าไรนะเรามาดูฝั่งทางด้านสีเขียวจะมี2แง่งใช่ไหมถ้าเป็นสีเขียวกับสีเขียวนะครับก็คืออารมณ์แบบว่าความเร็วในการโจมตีจะเพิ่มขึ้น 1.5% เห็นไหมครับมันจะเยอะขึ้นแล้ว 1.5% ครับและสามารถนะครับใส่ debuff ให้กับศัตรูได้ด้วยซึ่ง debuff ที่ปล่อยออกไปก็คือทำให้ศัตรูอะความเร็วในการเคลื่อนที่ช้าลงอันนี้เนี่ยเหมาะกับ PVP มากๆนะครับและถ้าเป็นสีเหลืองครับผมเขียวเหลืองนะก็อารมณ์ก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตีครับ 1.5% และจะมอบเจาะเกราะนะครับบวก1หน่วยนั่นเองครับผมแนะนำว่าถ้าจะเอาไปลง PVP นะเขียวกับเขียวเลยนะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างคุ้มค่ามากแต่ถ้าจะเอาไปฟาร์มนะครับอาจจะสีฟ้าเลยนะครับผมสีฟ้าเลยนะเรามาดู skill ต่อมาแล้วกันครับ skill ต่อมาเนี่ยก็จะเป็น skill แบบต่อยต่อยเลยนะครับผมต่อยเลยนะสำหรับ skill ที่7 skill นี้ก็คือจะทำการพุ่งนะครับเข้าไป แล้วก็ทำ damage ให้กับศัตรูได้ด้วยครับเอาล่ะการพุ่งเข้าไปเนี่ยจะสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้างนะครับเรามาดูกันนะการปรับแต่งนะครับ1ก็คือถ้าสีแดงจะมอบเจาะเกราะกับความเร็วในการเคลื่อนที่ให้นะครับแต่ถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ยอารมณ์ก็คือว่า จะลดความเร็วศัตรูนะครับลงนะ 20% โอ้โฮเยอะมากทุกคนเยอะมากอันนี้คือพุ่งเข้าไปแล้วแบบศัตรูติด slow เลยอะนะเอาเรื่องอยู่นะครับผมและต่อมาครับถ้าเป็นสีเหลืองสีเหลืองเนี่ยอารมณ์จะแบบจะมอบโล่นะครับ HP โล่ดูดซับ HP ครับให้กับเพื่อนร่วมทีมนะสูงสุด 10%น่ะโอ้โฮอันนี้ 10%เลยนะของ HP นะครับก็คือดูดซับ HP อะทุกคนเอาเรื่องอยู่นะตรงนี้ให้กับเราและก็ทีมด้วยนะครับผมตรงนี้นะและต่อมาครับถ้าเป็นสีเหลืองเขียวแบบนี้ครับก็คือจะดูดซับค่าความเสียหาย 10% ของ HP 5 วิก็คือดูดซับ HP กับดูดซับค่าความเสียหายคนละอย่างนะครับผมคนละอย่างเนาะโอเคนะทุกคนพอจะเข้าใจนะครับผมประมาณนั้นอันนี้ถือว่าโกงอยู่นะสำหรับสกิลนี้นะครับส่วนใหญ่มันก็จะ PVP แหละถ้าเรามองดูแบบนี้นะครับ PVE เนี่ยก็คือ support damage ให้กับเพื่อนมากกว่านะครับผมและก็ความเร็วในการโจมตีให้กับเพื่อนมากกว่า ต่อมาครับสกิลที่8สกิลสุดท้ายนะตอนนี้เนี่ยเรา เลเวลประมาณ60เราถึงจะสามารถใช้ได้ครับสกิลนี้ก็คือเพิ่ม buff พลังป้องกันให้กับตัวเราและก็เพื่อนร่วมทีมครับผมนี่ support จ๋าๆเลยเรามาปรับแต่งกันครับเราจะปรับแต่งไปทางไหนถ้าเป็นสีฟ้าครับอารมณ์ก็คือว่าจะทำการมอบโล่นะครับดูดซับค่าความเสียหาย300หน่วยให้กับเราครับโอ้โฮนี่ได้อยู่นะเพิ่มโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับผมได้อยู่ได้อยู่อันนี้นี่คือ Guild War หลักๆเลยนะครับถ้าเป็นสีเหลืองนะครับเหลืองๆนะเหลืองกับเหลืองนะครับก็คือจะทำการนะครับมอบพลังป้องกันก็คือเพิ่ม buff แบบตรงๆให้กับเราเลยก็คือ buff พลังป้องกันเนี่ย25หน่วยแล้วก็ลดค่าความเสียหายเป็น 3%นะครับแต่ถ้าเป็นสีเหลืองแดงแบบนี้ครับแดงเนี่ยเอาง่ายๆครับเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด50หน่วยให้กับเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมครับ สรุปง่ายๆสกิลที่8นะครับใครอยากจะนำไปฟาร์มผมแนะนำว่ามาเพิ่มพลังโจมตีที่เป็นสีแดงนะครับได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้น50หน่วยนั่นเองครับผมแต่ถ้าใครนะครับอยากจะเอาไปลงดันหรือ Guild War นะครับผมแนะนำว่าให้เป็นสีฟ้าดีกว่าครับจะคุ้มค่าคุ้มราคามากกว่าเอาละครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยสายอาชีพหมัดเนี่ยมีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของการ support มากๆนะใครที่อยากจะดูคลิปนะครับผมของตัว lordnine นะก่อนเกมจะเปิดจริงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมก็จะทำเกือบทุกอาชีพเลยนะครับใครที่อยากได้อาชีพไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสำหรับตัวเกมนี้เป็นเกม playtoearn หรือ NFT นะครับเดี๋ยวจะอธิบายอีกคอนเทนต์หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของระบบต่างๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นระบบสายอาชีพครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ